สวัสดีครับ นักธุรกิจชวงโฮและสมาชิก เอ ซี ที ทุกท่าน วันนี้ผมมาแชร์ในเรื่องของ sideline มีประโยชน์อย่างไร จริงๆแล้วสิ่งที่ผมเข้าใจจาก sideline ก็คือว่า sideline ไม่มีความผูกพันในทางธุรกิจ sideline เป็นเพื่อน แต่ทุกท่านคิดว่าคิดหรือไม่ว่า ถ้ามองให้เข้าใจจริงๆแล้วคำว่า sideline เนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร และความเข้าใจที่จะนำคำว่า sideline ไปใช้เนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไร แต่ผมแชร์ให้ทุกคนฟังได้เลยว่า มันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับตัวผมที่อยู่ในตำแหน่งฐานะ upline ผมเองผมทำธุรกิจชงโฮ ผมย่อมมี downline downline ผมเนี่ย บางครั้งเนี่ย ไม่ได้เข้าใจผม และ downline ผมเนี่ย บางครั้งจะทำหน้าที่เหมือนกับกระด้างกระเดื่องแต่ไม่ตอบกับผมหรือไม่บอกกับผมตรงๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราแชร์อะไรให้ความรู้อะไรไปเนี่ย ให้ความรู้เขาเนี่ยเขาจะไม่มีไม่มีความรู้สึกว่าเข้าใจ หรือต่อต้าน หรือเขาคิดว่าความเป็นตัวของเขาที่เป็น downline เนี่ย รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเข้าไปในห้องในการทำทีม ในการทำทีมธุรกิจชงโฮผมจะมีทีมผมซึ่งเป็น sideline ครับผมทีมอย่างนี้แหละที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับผมอย่างมหาศาลเพราะว่าอะไร เพราะว่า sideline ของผมเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ downline ผม ในเวลาที่ downline ผมไม่เข้าใจ หรือแสดงความรู้สึกไม่พอใจอะไรออกไปอย่างเนี้ย sideline ซึ่งไม่เกี่ยวข้องในทางธุรกิจกับ downline ผมเนี่ยเขาสามารถที่จะพูดได้เต็มที่เลย เช่น เขาไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับกับ downline ผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแชร์ให้ความรู้ให้กับ downline ผมเนี่ยเขาสามารถแชร์ได้เต็มที่ เขาไม่มีความเกรงใจ เขาไม่ต้องเกรงใจ downline ผม downline ผมมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าจริงเนาะเขาไม่ได้มีความเกี่ยวพัน เพราะฉะนั้นการกระทำของ sideline เนี่ยมันเป็นการแชร์ในเรื่องของความเป็นจริง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์กับผมอย่างมโหฬาร และเป็นประโยชน์กับ sideline ทุกๆคน วิธีการทำงานอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าทำเป็นทีม และสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดผมเข้าใจคำว่า sideline เป็นอย่างมาก และนำมาใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องพวกนี้ได้อย่างดี ส่วนใครจะไม่เข้าใจตรงนี้ขอให้ลองศึกษาดูนะครับที่ผมแชร์ทั้งหมดมันจะก่อประโยชน์ก่อเกิดประโยชน์แก่ทีม และผมด้วยในอนาคต ครับขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมมีเวลาแชร์นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ